TSOFT สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับการจัดการหน่วยสินค้าหรือว่าการแตกแพ็คนั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะเราจะไปทำการเพิ่มสินค้าหน่วยย่อยกันก่อนเลยนะคะ ให้ไปที่จัดการสินค้านะคะ วันนี้เราจะยกตัวอย่างแลคตาซอย สามร้อยมิลลิลิตรนะคะ นี่นะคะเป็นข้อมูลที่เราใส่ไว้แล้วนะคะ ก็ใส่ข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ จำนวนสินค้าให้เราใส่เป็นศูนย์ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ต้นทุนก็ใส่เป็นศูนย์ไว้ก่อน เพื่อที่เราจะได้ไปทำการรับเข้าต่อไปนะคะ กดบันทึกได้เลยนะคะ ลำดับต่อมานะคะ เราจะไปทำการเชื่อมโยงสินค้ากันนะคะ ไปที่เพิ่มสินค้านะคะ รหัสบาร์โค้ดนะคะ จะเป็นรหัสคนละตัวกับ หน่วยย่อยนะคะ ให้เราสร้างเองก็ได้ หรือว่าถ้ามีก็สามารถใช้สแกนเนอร์ยิงไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะ ใส่ชื่อไปได้เลยนะคะ แลคตาซอย แพ็คหกแบบนี้นะคะ ประเภทและหน่วยสินค้าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ต้นทุนสินค้าก็ให้เราใส่เป็นศูนย์เหมือนเดิมนะคะ ราคาปลีกนะคะ ราคาปลีกต่อแพ็คนะคะ เราจะขาย เช่นเราจะขายแพ็คละ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็ใส่ไปได้เลย ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วเราไปทำการค้นหาสินค้านะคะ เลือกแลคตาซอย สามร้อยมิลลิลิตรของเรามานะคะ แล้วก็สัดส่วนตรงนี้นะคะ จะต้องใส่เป็นหกนะคะ เพราะเนื่องด้วยว่าเราเป็นแพ็คหกนะคะ เราก็จะใส่เป็นหกกล่อง กดบันทึกได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะไปทำการรับเข้าสินค้ากันนะคะ ให้ไปที่รับเข้าสินค้า กดเพิ่มนะคะ ค้นหานะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีแลคตาซอยแพ็คหกของเราอยู่ เราสามารถเพิ่มเป็นแพ็คได้เลยนะคะ วันนี้เรารับเข้ามา สิบ แพ็คนะคะ ต้นทุนของสินค้านะคะ เราจะใส่เป็นต้นทุนต่อแพ็คนะคะ เช่นเรารับมาแพ็คละ สามสิบ บาท ก็ให้เราใส่ไปเลย สามสิบ บาท กดบันทึกได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ต้นทุนรวมนะคะ จะคำนวณให้เราอัตโนมัติตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลย เพียงเท่านี้นะคะ อ่ะ เราไปที่จัดการสินค้านะคะ เห็นไหมคะว่าแลคตาซอยได้เพิ่มขึ้นมาแล้ว หกสิบ กล่องนะคะ และนี่คือราคาต้นทุนเฉลี่ยที่โปรแกรมได้คำนวณให้อัตโนมัติ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็สามารถเริ่มทำการขายได้เลยทั้งหน่วยเป็นแพ็คหรือว่าเป็นกล่องนะคะ สวัสดีค่ะ